คลิปนี้ผมจะพามาติดตั้งซับวงกบนะฮะ ตัวนี้ผมทำมาจากไม้ เอ็ม เอส อาร์ นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ความกว้างอยู่ที่ ห้า เซนนะฮะ ผมจะใช้ซับวงกบนะฮะ มีทั้งหมดอยู่ สี่ บานนะฮะ สี่วงนะฮะ ก็ไล่ตัดนะฮะ ตัวนี้ผมไล่ตัดประมาณ สิบ เส้นนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นในการช่วยเก็บฝุ่นไปด้วยเลยนะฮะ เนี่ยก็จะใช้ดอกเป็นดอกแบบทรง เรียกทรงอะไรอะ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะ อืม รู้จักแต่ใช้งานอย่างเดียวเลยนะ ก็นี่ให้ไล่ลบมุมนะฮะ ตัวนี้ผมจะเพ่ประมาณ สอง มิลนะฮะ เนี่ยก็ไล่เพ่ไปแบบนี้เลยนะฮะ ฉะนั้นก็มาเข้ามุม สี่สิบห้า นะฮะ ก็จะมุมจบของตัวด้านบนแบบนี้นะ เนี่ยผมจะเว้นไว้ประมาณเซนหนึ่งนะฮะ ก็ไล่ติดตั้งไว้นะฮะ ตัวนี้ต้องติดกาวตะปูด้วยนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะ ติดตั้งก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะ คือถ้าเราดูวงกบเดิมที่ผมติดตั้งไปอ่ะ มันจะบางนะฮะ พอเราใส่ซับวงกบไปเนี่ย มันจะทำให้วงกบของเรานั้นดูหนา แล้วดูมีมิติมากขึ้นนะฮะ ทำให้มีความสวยงามเห็นไหม เนี่ยก็จะทำให้ดูดีขึ้นเลยนะครับ จากอันเดิมเนี่ยแค่ สิบแปด มิลนะฮะ ซึ่งมันไม่ค่อยสวยนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ผมฝากกดติดตามผมด้วยนะฮะ แล้วก็กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ